เอาละครับทีมงานมาถึงแล้วครับผม ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้ว อ่าทีมงานมาถึงแล้วครับ อ่ามาจากเก็บผักเก็บหญ้า
กระดูกหมูนะเราประกาศ เออประกาศจอด เดี๋ยวฝากก่อนเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านไหม
ไป ข้างนอกก่อนครับ
ลาบหมูด้วยลาบหมูด้วย
ลาบหมูนะก็ รอเลย ไปไป ได้ลาบหมูนะ
เออ
ดูก่อนเด้อ
ครับผมกลับมาจากหาอยู่หากินเลยครับ ครับ
ไปเลยไป
ขอบคุณหลายๆนะครับทุกคนที่เป็นห่วงครับผมถึงบ้านพักแล้วครับ
เออกี่เบียร์แล้ว
บ้านพักแล้ว
เอารถไปก็ได้ไหม รถไปก็ได้